ครับก็สวัสดีกันด้วยนะครับ เราจะมาอยู่กับ สอนวิธีการเอาของฟรีกันนะครับนี่เลยนะครับเราเข้ามาแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมบอกนะครับ นี่นะครับ อย่างแรกนะครับมาตรงนี้เลย คือมันจะมีอันนี้นะครับ อันนี้ให้สุ่มนะครับ ให้เราไอ้นี่นะครับ กดนี่เลยนะครับ นี่นะครับ ง่ายๆมากเลยนะครับ จึ๊บอ่ะได้ละอันนี้ง่ายๆเลยนะครับ นี่นะครับ ของฟรีเลยนะครับ นี่นะได้แล้ว อันต่อไปนะครับ ตรงนี้นะครับ อันนี้ผมชอบนะครับ อันนี้เขาจะให้เรายิงนะครับ เขาจะให้เลือกปืน ผมจะขอเอาเป็นปืนนี้นะครับ ก็ชอบเลยนะครับ ปืนนี้นะครับ มา อันนี้ง่ายๆนะ ยิงเลยนะครับ ยิงนะครับ ให้ยิงเป้านะครับ มันยิงไม่ออกทุกคน มันยิงไม่ออก มันเป็นอะไรอ่ะ นี่นะครับ มันจะให้ยิงแบบนี้เลยนะครับ ก็จะมีจับเวลานะครับ โอเคนะครับ นี่นะครับ ง่ายๆเลยนะครับ ก็ เดี๋ยวออกไปดูกันเลยนะครับ ไป ทุกคนไปดูกัน ออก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 เดี๋ยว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  โอเคนะครับ นี่นะครับ แบบนี้เลยนะครับแป๊บนึงพี่ทักมา <laughs> นี่นะครับ แบบนี้เลยนะครับ นี่เนาะ คนนะครับ ชื่อนี้เลยนะครับ นี่นะครับ โอเค นี่นะครับ นี่นะครับ มา เราไปดูกันนะครับ ขอดูซิไหน เดี๋ยวขอหากัน ตรงนี้ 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 นี่ไงทุกคน เฮ้เฮ้ โคตรเท่ เรามาดูกัน นี่ จะเป็นอย่างนี้นะครับ อันต่อไป ก่อนนะทุกคนรอแป๊บนึงนะครับ อย่ารีบนะครับ นี่นะครับ เหมือนว่าเคลลี่เลยทุกคน ดู เอาเป็นเออกระสุนมานะครับ โอเคนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะ ใครที่อยากเอาก็ หมับแน่เลยนะ เขา นี่นะครับ แบบนี้เลยนะ แบบนี้ดีนะครับ แจกของฟรีก็ เอีย